ไม่ไหลเลยว่ะ เอ้ยเต็มจออยู่ช็อตนี้ยังไง ไอ้เชี่ยผักมาเต็มจอช็อตนี้ดูเรื่อง8,000แตกไปดิโอ้โหยังไงมีวายมาสวยเปลี่ยนวายทียังไง โอ้โหวายมาสองช่องนี้ไหลไปดิ โคตรเอาโคตรเอายังไง ช็อตนี้รู้เรื่อง สวัสดีครับผมนี่ช่องปั่นมือแตกครับผมวันนี้มาอยู่กับ Way of the Kill เลนกินเลนพยอง จัดไปผมเปิดยอดมาแค่200เราจะค่อยๆปั่นไปทีละ10กันนะ เช็คก่อนว่ามันมาดีหรือเปล่า ยังไง มาไหมเอ้ยเปลี่ยนเจเปลี่ยนไว้สวยไหลสร้อยแน่นอนนะ ไหลสร้อยไหลถุงทองโหเรื่องช็อตนี้ยังไงอะไร10อยู่นะยังไง อ่ะวายมาดิรู้เรื่อง อ่ะเอ้ยไหลเจอยู่นะ โอ้โหวายมางี้สวยได้เอเต็มจอโอ้โหไหลดีจัดไหลดีจริงว่ะอ่ะเปลี่ยนวายด้วยยังไง ยังไงเอาวายมาสวย ซอยช่องหนึ่ง โอ้โหเยซอยไม่มาว่ะ ยังไง เอ้ยเปลี่ยนยังไงสวย เออเฮ้ย ยังไง เออแต่ถือว่ามาดีอยู่นะตอนแรก ไหลดี แต่ยังไหลดีไม่พอนะ ยังไง เอาไวมาสองช่องสวยดิ ไอ้เหี้ยไวมาอีกสองช่องยังไงก็มาดิเออคิวเต็มจอเฮ้ย scatter เขาเลยปะวะ scatter เขาเลยปะวะ เออมาดิ scatter เข้าอย่างนี้ดูเรื่องมาดิครับผม โอ้โหเข้า future เป็นที่เรียบร้อยสวยจัดสวยจริงไปดิยังไงคูณ1บวก2บวก1บวก2โอเคอยู่นะครับผม คูณ10 10ทีอีกคูณ2โอ้โหเล่นพูดไปเรื่อยพูดไปมั่วนะโหชิบหาย แฮ่ ยังไง future บวก1ไงไหล10แน่นอนช็อตนี้ยังไง เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยน10มาโอ้โหทำอะไรไม่ได้ว่ะ ไปผมบวก1 spin ยังไงอ่ะบวกอีก1ก่อน Way of Kill เลยนี่เราต้องไหลเก็บคูณให้ได้นะใน future ถึงจะโหด แต่ไหลไม่ได้เลยว่ะยังไง เออมาดิเคเต็มจอสวยคูณ5ไปดิ160ยังไงอ่ะไหลคิวไปดิ อ่ะสวยมาสวยเปลี่ยนวายไหล10แน่นอนนะช็อตนี้ยังไง ไหลแน่นอนนะช็อตนี้ยังไงไหล10ไปดิเออยังไง เปลี่ยนวายได้ไหม เปลี่ยนเคมาโอ้โหค่า10ช่อง3ว่ะ รู้เรื่องช็อตนี้ยังไง588ไปดิ ยังไง คูณ13ไปแล้ว คูณ13อ่ะมาเดี๋ยวอีกหนึ่ง spin มาดิ ยังไง มาดิ เก็บผักไปก่อนเก็บผักไปก่อน กินผักแล้วกิน10ต่อเลยรู้เรื่องยังไงเก็บคูณไปก่อน โอ้โหคูณ17ไปแล้วนะจังหวะช็อตนี้ ยังไงไหลเคไปดิ ช่อง3ว่าไงโอ้โหขาดเอช่อง1ว่ะ เฮ้ย วายมาอย่างนี้สวยไหล10บอลยังไง โอ้โหไหลรอบเดียวเองอะไรวันนี้ วายมาสวย เอ้ยเคมามาดิ สร้อยมาเต็มจอช็อตนี้ยังไงรู้เรื่อง700ก็มาดิครับบู ยังไงไหล10ไหลคิวด้วยเนาะช็อตนี้สวย ไหลสร้อยได้เนาะช็อตนี้ยังไงโอ้โหอีก400โคตรเอาอ่ะ โอ้โห ขาดเอช่อง3มาช็อตนี้โอ้โห 1,500แตกทีนะ1,500แตกไปแล้วนะผมยังไง เปลี่ยนวายสวยๆมา โอ้โหลายตามจัด โอเคผมช็อตนี้ก็ได้อีก2,300เราขออัพไปที่50เลยทีเดียว วัดไปเลยครับผม แหมถือว่ามาดีจัดอยู่นะ ยังไง เปลี่ยนไว้ได้ไหม โอ้โหสามีวายช่อง2ยังไปต่อไม่ได้ว่ะ ยังไงวะเนี่ย ยังไงโอ้โหย เฮ้ยมายังไงเปลี่ยนอะไรมาโอ้โหย อ่ะมีลุ้นหน่อยยังไง โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่ไหลเลยว่ะ เอ้ยเต็มจออยู่ช็อตนี้ยังไง ไอ้เชี่ยผักมาเต็มจอช็อตนี้ดูเรื่อง 8,000 แตกไปดิโอ้โหยังไงมีวายมาสวยเปลี่ยนวายทียังไง โอ้โหวายมาสองช่องนี้ไหลไปดิ โคตรเอาโคตรเอายังไง ช็อตนี้รู้เรื่อง 8,300 เฉย แตกโคตรโหดแตกโคตรโหด โอ้โหรู้เรื่องว่ะรู้เรื่องว่ะ บาครั้งแล้วแตกมือเฉยช็อตนี้สวยจัดสวยจริง สุดเคยสุดเคย โคตรเอาโคตรเอามาบอกเลยโคตรเอาแต่ยังไงก็ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ